ณ ขณะนี้ได้ปั่นจักรยานมาถึง ทะเลค่ะที่อยู่กลางป่า เป็นทะเล เหมือนเป็นสระน้ำขนาดใหญ่นะคะ เกิดจากการขุด ขุดออกไปพอฝนตกนะคะ น้ำก็จะมาขังอยู่ แล้วก็กลายเป็นทะเล คนก็จะมาอาบน้ำ ทะเลนี้นะคะ ควรอาบน้ำไม่ต้องใส่เสื้อผ้าก็ได้ อาบน้ำเปลือยค่ะ ทะเลนี้ ใครสนใจมาอาบน้ำเปลือย มาทะเลนี้นะคะ อยู่กลางป่า แก้ผ้าอาบน้ำกันทุกคนเลยค่ะ ปั่นมาประมาณ สิบห้า กิโลเมตร จากที่จอดรถ จักรยานคู่ใจ คันนี้ อันนี้เป็นขอนไม้ที่ตายแล้ว แวะพักผ่อนนิดนึง เดี๋ยวเราค่อยปั่นต่อ มี มีบัวแดงด้วยค่ะ บัวขาวก็มี บัวแดงบัวขาวริมๆเนี่ย